เศษโฟมนะครับถือว่าเป็นวัตถุอีกอย่างหนึ่งที่มีการย่อยสลายเนี่ยยากไม่สามารถที่จะนำไปรีไซเคิลได้ แต่ประโยชน์ของเศษโฟมก็มีก็คือเราสามารถที่จะนำมาทำเป็นเชื้อไฟเพื่อเก็บไว้ใช้งานในเวลาจำเป็นได้ และในวันนี้นะครับเราจะพามาทำเชื้อไฟจากเศษโฟมเพื่อเก็บเอาไว้ใช้งานนานๆนะครับขั้นตอนแรกเราจะใส่น้ำมันเบนซินลงไปในภาชนะผสมก่อน แล้วก็นำเศษโฟมเนี่ยเข้าไปละลายในเบนซิน จนกว่าน้ำมันเบนซินในภาชนะผสมของเราจะหมด หรือเราจะได้เป็นเศษหนืดๆของเศษโฟมนะครับหลังจากที่เราผสมแล้วก็จะได้ในลักษณะที่เป็นของเหลวหนืดๆแบบนี้ ขั้นตอนต่อไปให้เรานำไปเก็บในขวดพลาสติกที่เราเตรียมมา ควรจะเป็นขวดที่มีฝาปิด แล้วก็สามารถที่จะเปิดได้ง่าย เสร็จแล้วเราก็ปิดฝานะครับก็สามารถที่จะนำไปใช้งานได้ เตรียมฟืนกับเตาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะเปิดฝาแล้วก็บีบเอาตัวที่เป็นโฟมที่เราทำแล้วออกมาใช้งานแค่นิดเดียวก็สามารถที่จะจุดไฟได้เลยสำหรับวิธีการเก็บไว้ใช้งานควรที่จะเก็บให้มิดชิดให้ห่างจากมือเด็ก แล้วก็ไม่ควรที่จะนำไปตากแดด และข้อสำคัญอย่าลืมที่จะปิดฝานะครับ เพราะว่ามันจะทำให้น้ำมันเบนซินระเหยไปหมด แล้วก็ตัวเนื้อโฟมมันจะแข็งตัว ซึ่งการนำมาทำเป็นเชื้อไฟแบบนี้นะครับ เราก็จะมีความสะดวกสบายในการใช้งานในการก่อไฟ ถ้าเกิดไม้ฟืนของเรามีความชื้นนะครับ หรือถ่านของเรามีความชื้นเนี่ย มันจะสะดวกในการก่อไฟได้ง่ายขึ้น ลดการซื้อเชื้อไฟได้เป็นอย่างดี เป็นการนำเอาของที่เหลือใช้มาใช้ให้เกิดประโยชน์นะครับ ถ้าเกิดเราทิ้งไปเนี่ยก็จะเกิดมลภาวะต่อสิ่งแวดล้อมต่อพื้นที่บริเวณโดยรอบ ยิ่งถ้าเกิดเรานำไปเผาในจำนวนเยอะๆ ก็จะก่อให้เกิดมลพิษในอากาศได้นำไปใช้งานได้ ในเวลาที่เราต้องการที่จะก่อไฟได้ทุกชนิดนำไปเป็นกาว เอาไว้เวลาเราต้องการที่จะอุดรูรั่วต่างๆ ได้ หลังจากที่เราทดลองทำและใช้งานดูแล้วได้ผลดีครับ สวัสดีครับผมนิติดวงวันทองครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำเทคนิคการทำเชื้อไฟจากเศษโฟมนะครับสำหรับเชื้อไฟแล้วนะครับเราสามารถที่จะหาได้หลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นยางในรถยนต์ขี้ผึ้งแต่สำหรับคนที่หาเศษโฟมได้นะครับก็สามารถที่จะนำเอามาทำเชื้อไฟได้เช่นเดียวกันเศษโฟมนะครับถือว่าเป็นวัตถุอีกอย่างหนึ่งที่มีการย่อยสลายเนี่ยยาก แล้วก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ไม่สามารถที่จะนำไปรีไซเคิลได้ แต่ประโยชน์ของเศษโฟมก็มีก็คือเราสามารถที่จะนำมาทำเป็นเชื้อไฟเพื่อเก็บไว้ใช้งานในเวลาจำเป็นได้ และในวันนี้นะครับเราจะพามาทำเชื้อไฟจากเศษโฟมเพื่อเก็บเอาไว้ใช้งานนานๆนะครับสำหรับอุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมนะครับสิ่งแรกเลยก็คือเศษโฟม จะใช้เป็นโฟมแผ่นหรือโฟมเป็นก้อนกันกระแทกต่างๆ เราสามารถใช้ได้หมดเลย ต่อมาก็จะมีภาชนะในการผสม มีน้ำมันเบนซินแล้วก็มีขวดสำหรับบรรจุนะครับมีไม้สำหรับคนสำหรับวิธีการทำนะครับ ขั้นตอนแรกเราจะใส่น้ำมันเบนซินลงไปในภาชนะผสมก่อน ใช้เป็น 91 ก็ได้นะครับ 95 ก็ได้ แล้วก็นำเศษโฟมเนี่ยเข้าไปละลายในเบนซินสำหรับวิธีการใส่นะครับเราก็จะหักเศษโฟมเป็นชิ้นเล็ก ๆ แล้วก็กดลงไป ซึ่งอัตราส่วนเนี่ยนะครับจะขึ้นอยู่กับการเติมน้ำมันเบนซินในครั้งแรกนี่นะครับเราจะใส่ไปเรื่อยๆ จนกว่าเราจะได้เป็นเนื้อหนืดๆแบบนี้ ก็คือน้ำมันเบนซินจะหายไปหมด ซึ่งตอนนี้เราจะเติมลงไปอีกทำการละลายไปเรื่อยๆ จนกว่าน้ำมันเบนซินในภาชนะผสมของเราจะหมด หรือเราจะได้เป็นเศษหนืดๆของเศษโฟมนะครับนี่นะครับหลังจากที่เราผสมแล้วเราก็จะได้ในลักษณะที่เป็นของเหลวหนืดๆแบบนี้นะครับขั้นตอนต่อไปให้เรานำไปเก็บในขวดพลาสติกที่เราเตรียมมา ควรจะเป็นขวดที่มีฝาปิด และก็สามารถที่จะเปิดได้ง่าย สาเหตุที่เราต้องใช้ขวดที่มีฝาปิดนะครับก็คือเราจะไม่ให้น้ำมันเบนซินเนี่ยระเหยไปหมดนะครับถ้าเกิดเขาระเหยไปหมดเนี่ยโฟมที่ผสมกับน้ำมันเบนซินมันจะแข็งตัว และก็ยังสะดวกต่อการนำไปใช้งาน ใส่เสร็จแล้วเราก็ปิดฝานะครับก็สามารถที่จะนำไปใช้งานได้ หลังจากที่เราทำเสร็จแล้วนะครับวันนี้เราจะมาทดสอบให้ดูเตรียมฟืนกับเตาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเราจะใช้ตัวที่เป็นเศษโฟมที่เราทำขึ้นมานะครับเป็นเชื้อไฟเราจะเปิดฝาแล้วก็บีบเอาตัวที่เป็นโฟมที่เราทำแล้วนะครับออกมาใช้งานแค่นิดเดียวขั้นตอนต่อไปเราก็สามารถที่จะจุดไฟได้เลยนะครับเราจะสังเกตเห็นได้ว่านะครับตอนที่เราจุดไฟเนี่ยมันจะจุดได้ง่ายมากเพราะว่าในตอนแรกเลยนะครับหลังจากที่ไฟไหม้ส่วนที่เป็นเชื้อไฟจากเศษโฟมเรียบร้อยแล้วนะครับเขาก็จะไปลามถึงตัวเนื้อไม้ซึ่งตัวนี้มันจะง่ายต่อการก่อไฟหรือจุดไฟสำหรับวิธีการเก็บไว้ใช้งานนะครับเราควรที่จะเก็บให้มิดชิดนะครับให้ห่างจากมือเด็กแล้วก็ไม่ควรที่จะนำไปตากแดดนะครับตัวนี้เก็บในที่ร่มเก็บมิดชิดเราสามารถเก็บไว้ใช้งานได้จนกว่าจะหมดนะครับและข้อสำคัญนะครับอย่าลืมที่จะปิดฝานะครับเพราะว่ามันจะทำให้น้ำมันเบนซินที่ผสมกับเนื้อโฟมเนี่ยระเหยไปหมดแล้วก็ตัวเนื้อโฟมมันจะแข็งตัวสำหรับรูปแบบการนำไปใช้งานนะครับเราสามารถที่จะนำไปใช้งานได้ในเวลาที่เราต้องการที่จะก่อไฟได้ทุกชนิดนะครับไม่ว่าจะเป็นไม้ฟืนถ่านจุดเพื่อก่อไฟหุงหาอาหารหรือก่อไฟเพื่อที่จะไล่พวกยุงพวกแมลงต่างๆให้กับสัตว์เลี้ยงนะครับเราสามารถใช้ได้หมดเลยนอกจากที่เราจะสามารถนำไปเป็นเชื้อไฟได้แล้วนะครับตัวที่เราผสมเสร็จเราสามารถที่จะนำไปเป็นกาวเอาไว้เวลาเราต้องการที่จะอุดรูรั่วต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกรูรั่วตามสังกะสีหรือจะเป็นรูรั่วของถังน้ำพลาสติกต่างๆเราสามารถใช้ได้หมดเลยซึ่งวิธีการนำไปใช้ในการอุดรูรั่วนะครับเราก็แค่บีบออกมาแล้วก็ปิดรูรั่วไว้แค่นั้นเดี๋ยวเขาก็จะแข็งตัวเองพอเขาแข็งตัวแล้วนะครับเขาก็จะเป็นกาวที่มีความแข็งแรงมากนะครับประโยชน์ของการทำเชื้อไฟจากเศษโฟมก็คือเราสามารถที่จะนำไปก่อไฟเวลาเราไปกลางแจ้งหรือไปสวนไปไร่เราสามารถที่จะเก็บเอาไว้ใช้งานได้สามารถที่จะก่อไฟได้ง่ายขึ้น ดังที่กล่าวมาแล้วข้างต้นนะครับเศษโฟมเนี่ยเป็นวัสดุที่ย่อยสลายตามธรรมชาติได้ยากแล้วก็เป็นการนำเอาของที่เหลือใช้มาใช้ให้เกิดประโยชน์นะครับถ้าเกิดเราทิ้งไปเนี่ยก็จะเกิดมลภาวะต่อสิ่งแวดล้อมต่อพื้นที่บริเวณโดยรอบยิ่งถ้าเกิดเรานำไปเผาในจำนวนเยอะๆก็จะก่อให้เกิดมลพิษในอากาศได้ซึ่งการนำมาทำเป็นเชื้อไฟแบบนี้นะครับเราก็จะมีความสะดวกสบายในการใช้งานในการก่อไฟนะครับถ้าเกิดไม้ฟืนของเรามีความชื้นนะครับหรือถ่านของเรามีความชื้นเนี่ยมันจะสะดวกในการก่อไฟได้ง่ายขึ้นและยังช่วยให้เราเนี่ยนะครับสามารถที่จะลดการซื้อเชื้อไฟได้เป็นอย่างดี ครับสำหรับท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะครับสำหรับท่านที่สามารถที่จะหาเศษโฟมได้หรือมีเศษโฟมอยู่แล้วนะครับท่านก็สามารถที่จะนำเอามาทำแบบนี้ได้นะครับก็คือเราสามารถใช้เป็นทั้งเชื้อไฟแล้วก็เป็นทั้งกาวได้เป็นวิธีที่สามารถทำได้ง่ายใช้วัสดุไม่เยอะนะครับเราทำเสร็จแล้วก็สามารถนำไปใช้งานได้เลยถือว่าเป็นอีกหนึ่งไอเดียในการทำเชื้อไฟเอาไว้ใช้งานนะครับสำหรับคนที่สนใจก็สามารถนำเอาไปทดลองทำและใช้งานดูได้นะครับหลังจากที่เราทดลองทำและใช้งานดูแล้วได้ผลดีครับ